โอเค เรากลับมา part ที่ สามจุดสอง กันอีกเช่นเคย ก็ต่อจากคลิปที่แล้วเลย มา โอ้ my god โอ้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 วันนี้เราจะมาทำอะไร เออ ลืมบอกว่าทำอะไร เราวันนี้เราจะมาปลดล็อกอันนี้ อันนี้ เออไปเสาอย่างแรกเราต้องไปหาสีม่วงๆก่อน สีม่วงๆข้างบนบนบนไป let's go ไม่ดีรอไม่รอลี โอ้ let's go let's go let's go อาจารย์บอก let's go let's go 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 ไป go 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 เอ๊ะเอ๊ะคุณคุณ เออไม่ได้แบบค่อยที่หลังแล้วกัน อ๋อรู้เห็นแล้วนี่เห็นเงาเงาแล้วเห็นเงาแล้วผมเรียกว่าเสาวาบเสาวาบสิ่งปลูกสร้างของเอเลี่ยนตลอด ไม่เคยเรียกดีๆสักที ก่อนอื่นไปเรามาเก็บพวกนี้กันก่อน เพื่อเอามาเป็นเชื้อเพลิง เพราะว่ามันต้องใช้พลังงานไฟฟ้า อ่าขุดขุดขุด โอ้โหโว้โว้โว้กระเด็นอย่างนี้เลยโอ้โว้โว้บีบีบี โอเค โอเค หนึ่งสอง สาม สี่อันนี้มี แต่ผมผมต้องนับผมต้องนับหนึ่งสองอันนี้อันนี้อะไรอ่ะ อ๋ออันนี้ก็เฮ้ยอันนี้อันนี้ต้องใช้ในอนาคต หนึ่งหนึ่งสองสามสี่โอเคสี่อันพอดี มาครับเครื่องผลิตไฟฟ้า ไป let's go ไปต่อ โอ้ดูซิว่าจะพอหรือเปล่าน่าจะพอนะสี่อันถ้าไม่พอก็เอาหก ไป go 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 นี่เป็นไงล่ะเรามาถึงแล้วเราเร็วมากเลยประเด็นวันนี้ โอเค ถึงแล้วจ้า ถึงแล้วมาที่เรียบร้อย อย่างแรก หินขึ้น สร้างหินขึ้นก่อนระดับแรกเงียบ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  โอเค เอ๊ะ เราลืมอะไร อ่ะ อันที่สอันที่หนึ่ง อันที่หนึ่ง อันที่สอง เอ๊ะเอ๊ะทำไมมันไม่ติดติดสิลูก ว้าว ติดอ่าแล้วก็ครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวต้องต้องออฟก่อน off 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 โอเค เอ๊ะทำไม <laughs> ทำไมมันบิดอย่างเงี้ย เอ๊ะ เอ้ามันเอ้าอันนี้มีหกอันเหรอโอเคไม่เป็นไรหกก็หก เอ้าเอ้าพลังงานหมด อ๋ออ๋ออ๋อโอเค เขียนมาเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า อ่ะหกก็หกอ่ะหกก็หก อ่ะหกก็หก off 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 หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกอันใช่ไหมอ่ะไป อ๋อปึ๊บ ตรงตรงนี้ เออ ตรงนี้โอเคแล้วก็ตรง ตรงนี้โอเคขาดอีกสอง จับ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  จับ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 โอเคเรามีครบละ ชึบ โอเค แล้วเราก็เชื่อมอันตรงนี้ ชึบอันนี้ปิดไว้ก่อน แล้วก็อันที่ อันที่หกก็เป็นหนึ่งสอง สาม สี่ เอาจริงๆ ไม่กี่อันก็ได้นี่นะแค่สามอันก็ได้แล้ว โอ้โหแล้วฉันไปนั่งทำตั้งกี่อันโอ้โหไม่เป็นไรไหนก็ทำละ ปึ้งและอันสุดท้าย ปึ้งโอเคและอันอันสุดท้ายเหรออันสุดท้ายโอเคอันสุดท้าย อ่าเรียบร้อย ได้เป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวสิ เราได้ตรงนี้เหรอ ที่เหลือ หวาไม่ได้ยังไม่ได้ไปปลดล็อก <laughs> โอเคได้ได้ละ ไป โอเคได้เราได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอ้ย เดี๋ยวผมถ่ายรูปไว้ดีกว่ามาไหนๆก็มาละอ่ะถ่ายรูป เอ้ยเอาไว้ไกลๆดีกว่าค่อยถ่ายรูป ใช่ไหม นี่สามสองหนึ่งมองหน้ามองหน้ามองมองมองหน้า สามสองหนึ่ง action แชร์เป็นเทียบร้อยโอเคถ่ายรูปแล้วไป go go กลับ แต่ว่าก่อนที่จะจบคลิปนะ เรามานี่ก่อน อันนี้ อยากเอากลับบ้านมากเลยอะขโมยกลับบ้านได้ไหมอ่ะ <laughs> ขโมยกลับบ้านได้ไหม <laughs> ขโมยกลับบ้านได้ไหม อยากได้อ่ะ <laughs> เสียดายปะกลับดีกว่า เสียดายจริงอ่ะมันเครื่องผลิตไฟอย่างดีเลยอ่ะไม่เป็นไร <laughs> ไปแล้วนะเออเสียดายอ่ะ <laughs> ไปแล้ว
A few moments later.
โอเคเราก็มาถึงแล้วที่บ้านตัวเองนะฮะแล้วก็เอาวันอันนี้วางเรียบร้อยแล้วก็อันนี้ก็ไม่รู้มีประโยชน์อะไรแล้วก็ แมะตรงนี้แหละ <sighs> รู้สึกกลิ่นความเจริญ <coughs> โควิด <coughs> อากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า <coughs> โอ้ยอืม อืม ประมาณนี้แหละ วันนี้ก็ก็ ก็จะแบบประมาณนี้คราวหน้าคราวหลังเดี๋ยว ถ้าว่างๆเนี่ยผมก็จะมาปลดล็อกอันนี้ รถนั่นเอง ใช่ผมจะมาปลดล็อกรถแล้วก็นี่หูห้าพัน ห้าพันรีรีเบิร์ดห้าพันห้าพันไบต์เออเยอะอยู่นะห้าพันไบต์โอเคนั้นทุกคนบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับบ๊ายบายทุกคน